ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็หลุดแล้วก็แท้งง่าย มดลูกอ่อนแอมดลูกไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะ พอเขาไปตรวจเนี่ยเขาปรากฏว่าเขาพบเจอว่าคอลลาเจน type three เนี่ยมันต่ำกว่าปกติ เกิดการแท้งฝังตัวไม่สำเร็จ วิตามินซีเนี่ยเมื่อมันทำงานร่วมกันกับคอลลาเจนเนี่ยมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและก็อีลาสตินนะคะ พอตอนเช้าครูก็จะต้องกินตัวไฟโตคริสตัลซีแล้วก็ตัวคอลลาเทโลนะแม่แม่รู้จักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเทโลคือคอลลาเจนเพื่อชาวเราเป็นคอลลาเจนเสริมภาวะเจริญพันธุ์ ตัวนี้มันเป็นคอลลาเจนที่ถูกออกแบบมาให้แม่ ๆ ที่ต้องการเตรียมตัวมีบุตรหนึ่งละมันได้ในแง่ของการดูแลผิวพรรณผู้หญิงทุกคนกินคอลลาเจนเพื่อให้ผิวพรรณเราลื่น เต่งตึงแต่งหน้าง่าย ผิวกระชับ ไม่หย่อนคล้อยไม่แก่พูดง่ายๆแต่คอลลาเจนมันมีหลาย type มันมี type หนึ่ง type สองแล้วก็ type สามนะ type หนึ่งมันจะเข้าผิวโดยตรงเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปที่ผิวเลยแม่ ถ้าเป็นคอลลาเจนของครูก้อยที่เรา test กันเนี่ย เรากินแค่ สิบสี่ วันสองซองนะ สิบสี่ วันเนี่ยลื่นเลยค่ะ ไม่ใช่ลื่นแค่ตรงนี้นะ ลื่นทั้งตัวไม่เชื่อก็ให้สามีลูบได้เลย เพราะว่าเราใช้คอลลาเจนเกรดดี นี่คือนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ใส่เข้าไปในมิลลิกรัมที่ร่างกายดูดซึมได้ดีดูดซึมได้หมด แล้วก็เป็นโมเลกุลที่เป็น dipeptide คือเป็น dipeptide นี่คือเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดที่ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุดณปัจจุบัน กับอีก type หนึ่งคือใส่ type three type three เนี่ยคือครูก็จะมุ่งไปในแง่ของภาวะเจริญพันธุ์ค่ะ เพราะว่าเราอ้างอิงจาก paper นะคะที่ไปพบว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็หลุดแล้วก็แท้งง่าย มดลูกอ่อนแอมดลูกไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะ พอเขาไปตรวจเนี่ยเขาปรากฏว่าเขาพบเจอว่าคอลลาเจน type three เนี่ยมันต่ำกว่าปกติ ซึ่งคอลลาเจน type three เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเซลล์รกนะคะ สารเส้นใยมดลูกให้แข็งแรงนะคะ ปากมดลูกนะคะ แล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของการแท้งเนื่องมาจากมดลูกอ่อนแอ เลยใส่ type three เข้าไปให้ ซึ่ง type three ตัวนี้นำเข้าจากฝรั่งเศส ตัวนี้นะคะเทโลก็คือย่อมาจากเทโลเมียร์นะคะ ตัวนี้ยังมีสารเดลฟินอลซึ่งสกัดมาจากมากิเบอรี่ ตัวนี้นำเข้ามาจากประเทศเยอรมัน จนครูก้อยได้รับโล่เลยละค่ะว่าใส่มากิเบอรี่ในปริมาณสูงสุดเต็ม max เลยนะคะ หกสิบ มิลลิกรัมต่อซอง ซึ่งปริมาณ หกสิบ มิลลิกรัมต่อซองเนี่ยนะคะมีงานวิจัยรองรับเรียบร้อยค่ะว่าเดลฟินอล หกสิบ มิลลิกรัมต่อซอง เมื่อได้รับติดต่อกัน แปด สัปดาห์สามารถลดอัตราการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเทโลเมียร์มันคืออะไร เทโลเมียร์คือส่วนปลายสุดของโครโมโซมนะคะ ซึ่งโครโมโซมเนี่ยเมื่อแก่ตัวไปโครโมโซมมันจะหลุดลุ่ยหดสั้นเสียหาย พอโครโมโซมมันเสียหายหลุดลุ่ยก็ส่งผลให้ตัวอ่อนเรามีความผิดปกติ ตัวอ่อนเราไม่สมบูรณ์ เกิดการแท้งฝังตัวไม่สำเร็จ ดังนั้นเนี่ยครูก้อยใส่ตัวที่ช่วยในเรื่องของเทโลเมียร์เพื่อช่วยในเรื่องของตัวอ่อนที่มีความสมบูรณ์ขึ้น ไข่ที่มีความสมบูรณ์ขึ้น ผู้หญิงที่มีอายุมากๆ แล้วเทโลเมียร์สั้น การเกิดการแท้งได้ง่าย การฝังตัวไม่สำเร็จ เลยแนะนำให้ทานคอลลาเทโลในแง่ของการเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์และการเพิ่มในเรื่องของคอลลาเจนให้ผิวพรรณเราเต่งตึงพูดง่ายๆว่าสวยได้ลูก ตื่นมาตอนเช้าก็เขย่าเนี่ยคอลลาเทโลก่อนสีม่วงไม่ได้แต่งสีนะคะ มาจากมากิเบอรี่ จากนั้นเราก็เติมตัววิตามินซีจากธรรมชาติของเราไปตัวไฟโตคริสตัลซีตัวนี้มันจะมี สามรสอร่อยทั้ง สามรสนะคะ คุณแม่ควรทานทั้ง สามรส สามารถทานได้วันละ สองถึงสาม ซองเลย เพราะว่ามันเป็น natural C ร่างกายดูดซึมได้หมดนะคะ ตั้งแต่เราทานซองแรกไม่เป็นภาระให้ร่างกายขับทิ้ง แต่ถ้าเราทานเป็นพวก C สังเคราะห์ที่เป็นเม็ดๆเนี่ยพันมิลลิกรัมพันห้าร้อยมิลลิกรัมสองพันมิลลิกรัม paper มันก็บอกมาแล้วว่าร่างกายจริงๆไม่สามารถดูดซึมวิตามินซีได้เกิน นะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อครั้ง ตัวนี้ทำมาจากผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง สิบหก ชนิดนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระของผลไม้ สิบหก ชนิดนี้ที่มีงานวิจัยรองรับว่าส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ชงคู่กัน และที่สำคัญวิตามินซีเนี่ยเมื่อมันทำงานร่วมกันกับคอลลาเจนเนี่ยมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและก็อีลาสตินนะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แลดูว่าจุดด่างดำต่างๆ ลดลงนะคะในเรื่องของฝ้าฝ้าแดดและนี่คือผลพลอยได้ แต่สิ่งที่เรากินวิตามินซีเนี่ยเราอยากได้ในแง่ของการเสริมภูมิ จะได้ไม่ป่วยบ่อย จะใส่ตัวอ่อนนะจะท้องเราก็ไม่ควรที่จะป่วยบ่อย แล้วก็ควรจะกินวิตามินซี คือตัว C ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเด็กสามขวบเริ่มทานได้เลย น้องเบดาทานได้เลย ผู้สูงอายุทานได้ คนท้องทานได้ คนใส่ตัวอ่อนทานได้ เพราะมันเป็น natural C ซึ่งมีความปลอดภัยสูง